งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
จวบ3ทศวรรษแห่งค่าของพระราชา สุดทางภาคเพียรของข้าของแผ่นดิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ทรงคุณค่า สู่ความภาคภูมิใจของข้าราชการครูที่สร้างคน งานเกษียณอายุราชการบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101ประวัติมุทิตาจิต นายสมเด็จศรีใส ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 อายุ 60 ปี 10 เดือน คู่สมรส นางดวงทิพย์ ศรีใส ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน
เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง
ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ปีการศึกษา 2525 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท นวัตกรรมหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปี 2554
ตข่าว
ประวัติด้านการรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2526 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด รวมอายุราชการ 38 ปี 1 เดือน กับ 7 วัน
ทองงามส่องฟ้า วอน
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
นายมนตรีเกศรีสัง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
ใหญ่ตำแหน่งเลื่อนไปเป็นท่านสว ย้อนเวลาโควิดเกิดเหตุวิกฤตตอนชีวิต
เกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 อายุ 60 ปี 11 เดือน คู่สมรส นางนิพาพรเกศรีสัง มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน
จำเก่าๆมารวมกันเข้าไว้ภูมิใจตัวให้
ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกพละศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี บริหารการศึกษาจากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กรุงเทพมหานคร
ตำแหน่งเลื่อนไปเป็นท่านสว ย้อนเวลา
ประวัติด้านราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2527 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด รวมอายุราชการ 37 ปี 9 วัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
ว่าเท่าอีกเกษียณเองนักเลงพอ
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวัง
นางสาครรัตน์ กล้าหาญ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2504 อายุ 60 ปี 9 เดือน คู่สมรส นายสนิท กล้าหาญ ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาจำนวน 3 คน
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วัดผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีพุทธศักราช 2526
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้
ประวัติด้านราชการ รับราชการเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนกู่จานวิทยาคม อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร รวมอายุราชการ 37 ปี 3 เดือน 3 วัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณโรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
ก้าวสู่ถนน หนทางสาย61
นายประสาทโพธาราม ตำแหน่งพนักงานบริการ 1 โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ 17 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2504 อายุ 60 ปี 4 เดือน คู่สมรส นางเพ็ญศรี โพธาราม พนักงานการประปาส่วนภูมิภาค 5 สุวรรณภูมิ มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน
เคยมีให้ไว้ เป็นทางให้ก้าวเดินไป ถึงจุดหมาย
ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูเพชรบุรี พุทธศักราช 2526
เตือนใจให้ทุกๆ
ประวัติราชการ เข้าบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2536 ในตำแหน่งยาม
ทำงานเต็มความสามารถ
สถานที่ทำงานโรงเรียนน้ำใสวรวิทย์
ถวายสัตย์
อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ปฏิญา ณ ตน
รวมอายุราชการ
ทำแต่ความดี
28 ปี 6 เดือน
ไม่เคยมีแม้เรื่องมองมน
29 วัน ตำแหน่งปัจจุบัน พนักงานบริการ
เป็นบุญยิ่ง
ระดับหนึ่ง
ใหญ่เหลือล้น
สถานที่ทำงาน
ได
โรงเรียน้น้ำใสวรวิทย์
เป็นคน
อำเภอพนมไพร
ของราชกา
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร ก้าวสู่ถนน หนทางสาย61จากนี้ไม่มีขอบเขตสำเร็จแล้วงานที่ฝัน จะใช้ชีวิต ต่อจากนี้ในทางสร้างสรรค์ ด้วยรักและความผูกพัน วันวานจะจำไม่ ลืม